左右遥遥。
โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างไปเรียนกับเหล่าซือแอม แล้วก็เหล่าซือพี่คิงแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ คอมเมนต์กันมาเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถูกใจที่สุดเลยนะคะ เหล่าซือครูพี่คิงนะคะ สอนคำภาษาจีนเนาะชื่อคนนะ ชื่อคนหนึ่งเนี่ยถูกใจมากเลยนะ ชื่ออะไรคะ ชื่อประยุทธ์เนาะประยุทธ์ปลาอะไรคะปลาอะไรคะปลาอะไรคะปรากฏว่าไม่มีประโยชน์เลย <coughs> ห้องนี้ไม่มีตำรวจเนาะไม่มีตำรวจนะโอเคเอาต่อได้ <laughs> ปลาหยุดหยุดเลยไม่มีอะไรกันอ่ะเดี๋ยวอ่านต่ออะไรนะมันมาอีกแล้ว <laughs> แรงมากแม่ <coughs> ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การแปลนะคะน้องนันพรบอกว่าพี่ดาก็ปังมาตลอดนะคะคลิปล่าสุดพี่ก็เพิ่งด่าประยุทธ์ลง TikTok นะคะก็ไป follow กันได้ <laughs> น้องวรินยุพาบอกว่าได้เรียนคำศัพท์ HSK กับครูแอมแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติการแปลค่ะประวัติความเป็นมาของคำศัพท์แต่ละคำนะคะ ก็ปังไปเลยสิคะเอาไม่ใช่นะไม่ใช่ปังอันนี้นะเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเอาไม่ใช่นะล้อเล่นล้อเล่นรักครูจังฝากร้านค่ะ MC มนดาเลยค่ะชื่อตามในซูมเลยนะคะ search ได้เลย MC มนดานะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ดาฝากห้องแล้วกันนะคะอะไรนะอารมณ์เจาะมากค่ะวันนี้ฝากห้องต่อวันพรุ่งนี้นะในคอร์สวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราจะแจ้งกำหนดการตารางกันนิดนึงเนาะก่อนที่เดี๋ยวเราจะเล่าสู่กันฟังนะอ่ะเดี๋ยวเรามีตารางอบรมกันยาวนานต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องกันเลยนะ4วันอยากให้ทุกคนได้เข้าคอร์สนี้ให้ครบตามกำหนดการนะคะวันพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่23นะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนการแปลภาษาจีนตอนที่2คือเรื่องของหลักการแล้วก็วิธีการแปลนั่นเองนะคะก็จะมาพบกับเหล่าซือพี่แอมแล้วก็เหล่าซือพี่คิงเช่นเดิมนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมงคะ 5:30 นนะคะเจอกัน 5:30 นนะซึ่งการอบรมเรามีตลอด4วันต้องครบ4วันเข้าอบรมครบ4วันเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีการเช็คชื่อเนาะซึ่งวิธีการเช็คชื่อก็พรุ่งนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อเลขกลุ่มตามวันนี้เหมือนเดิมนะคะและเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายวันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์นะช่วงวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์พูดคุยกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะและใครยังไม่ได้เข้า LINE Open Chat ไหมมีใครยังไม่ได้เข้า LINE Open Chat นะคะก็มากันได้อะไรนะมีอะไรแดงๆบนหัวหรือเปล่าคะ ไม่มีเนาะไม่มีอะไรนะ save พี่ดาด่วนๆเลย save MC วรรณดานะรถถังมารอหน้าบ้านแล้ว save พี่ดาด่วนค่ะ เรือดำน้ำถึงบ้านแน่ๆเลยเรือดำน้ำไม่ถึงนะคะเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยตอนนี้ ลุงเขาสั่งมาเพิ่มอีกลำหนึ่งเพราะว่าเรือลำแรกมันหายไปแล้วเลยต้องสั่งลำใหม่เพื่อดำหาลำแรกนะจ๊ะ <coughs> อะไรนะมีวิธีเปลี่ยนชื่อไหมครับผมเปลี่ยนไม่เป็นครับวิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะเข้าไปที่ participant มุมขวาบนสุดเนาะ และมันจะมีคำว่า rename ในชื่อของเรานะคะเปลี่ยนคำว่า rename นะถ้าเปลี่ยนไม่เป็นยังไงสามารถบอก co-host ของเราได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้พรุ่งนี้อย่าลืมเปลี่ยนชื่อด้วยนะอะไรนะเขาเอาจอดเฉยๆไม่เน้นใช้ ใช่ใช่เนี่ยล่าสุดโอมีวิธีเปลี่ยนนายกไหมคะ ที่แนะนำนะคะสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ไล่ลุงนะคะสวดมนต์ไล่ลุง สวดมนต์ไม่ได้ช่วยให้น้ำลดแต่สวดมนต์ไล่ลุงได้นะคะวิธีการยังไงเดี๋ยวตาม TikTok ที่ได้นะคะเข้าไปดูใน TikTok MC วรรณดานะคะ TikTok ก็ไม่เปิดการมองเห็นคุณสักทีนะคะเพราะว่าด่านายกเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะอะไรนะใครอยู่ด้านหลังเหรอคะน้องผู้หญิงเสื้อขาว มี sound illuminator ไหมคะ โว้ย มาอะไรนะผมผิดอะไรก็สวดมนต์ไปเลยสิคะวันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะเอาโอเลี้ยงหรือชาเย็นคะพี่เอากาแฟสตาร์บัคค่ะสวดไล่ตั้งแต่ปีแรกแล้วนะคะ อะไรนะคนการจรถบอกว่าเป็น MC ตลกที่ตลกตั้งแต่เจอมาเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ MC วรรณดามีประสบการณ์พิธีกรกว่า 14 ปีนะคะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน Clubhouse นะตอนนี้กำลังจะสร้างตัวตนใน TikTok ชื่อ MC วรรณดาเลยค่ะชื่อตามในซูมเลยนะสะกดตามในซูมเลยเห็นไหมเห็นชื่อในซูมไหม เนาะ MC วรรณดาอะไรนะน้องข้างหลังพี่ดาลำแล้วเลยผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นอะไรเนี่ย อะไรนะโอเลี้ยงทำไมเราต้องจ่ายโอไม่เลี้ยงแต่โอริมสระนะ <coughs> อะไรนะวันนี้ไปทำบุญมากรวดน้ำให้ท่านไปแล้วนะคะขอค่าฝากร้านหน่อยค่ะอะไรนะ dollar bill dollar bill keep my phone ว้าย อะไรนะไม่คิดว่าจะมีโชว์พิเศษข้างๆด้วยนะคะน้องข้างหลังพี่ทาชื่ออะไรเหรอคะน่ารักจัง ว่าหยังชัวบอกให้อยู่เงียบๆบอกมันแล้วบอกให้มันไปเก็บตัวแล้วเรียบร้อย ขอ how to หยุดขำทีค่ะ ทำไมมะม่วงเป็นสีเหลืองคะมะม่วง mango สีเหลือง yellow อ่ะพอใจยังพอใจยัง อะไรอีกเมื่อไหร่ลุงจะออกคะรอนานแล้วค่ะกูก็อยากถามเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะมีโชว์พิเศษอะไรนะมีรถมารับค่ะเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้มีเพลงใหม่นะดีเจสเนคกับลิซ่าใครเป็นติ่งตะลิดนะก็ไปกันได้คือโทษนะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสุดท้ายแต่ว่าเรา เรียนภาษาจีนแล้วเราก็มาเล่นตลกกันต่อ อะไรนะทำไมนกเขาไม่ใช่นกของเราคะ คุณอาคณาบอกว่าอย่าลืมกินข้าวให้ครบ3 ชั่วโมงแล้วก็นอนให้ครบ7 แก้วนะคะ คุณสุภาลักษณ์บอกว่าปลดปล่อยค่ะคุณพิมมี่บอกหนูปั่นวิวเรียบร้อยความค้างแล้วค่ะไปดูคลิปล่าสุดที่ทีนะคะที่เปิด มีคลิปล่าสุดนะ อะไรนะอยู่อบรมเป็นคณะตลกไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนพันพี่ดาชื่ออะไรคะขอเพลงที่มีงัวมาค่ะตื้อตื้อเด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 ้อตื้อตื้อตื้อโอ้ย เจ้านี่อะไรนะเงินที่คืนยืมยังคะนาฬิกาเพื่อนที่อันนี้นาฬิกาพี่ค่ะพี่ไม่ได้ยืมเพื่อนมานะคะสำลักข้าวค่ะอะไรนะปาลี่แปลว่านรกแล้วอะไรเหรอคะปาลี่แปลว่าประยุทธ์ อ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะตอนนี้ 10 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะคะอะไรนะเหล่าชื่อไอ้หวอมาพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ อ่ะพอใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิอ่ะพอ <laughs> โอเคก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะสนุกสนานจอยๆกันเนาะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ Facebook หาเพื่อนคนจีนด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามีคอร์สอีก3วันเนาะและสำหรับรุ่นหน้าอาทิตย์หน้าเราก็มีตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันจันทร์เช่นเดียวกันนะอีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นสอบวัดระดับภาษา HSK 1-3 นะใครสนใจมีเพื่อนๆอยากเรียนด้วยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาด้วยกันเนาะใช่เห็นไหมอยากจะให้ลิซ่าได้พูดภาษาจีนจังเขา กำลังฝึกอยู่ลิซ่าเขาเก่งมากเนาะยังไงถือว่าให้เขาเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกภาษาของเราได้นะอะไรนะบอกวันนี้สวยจังค่ะ ป้าเขินนะพรุ่งนี้ทานข้าวยังคะ พอพรุ่งนี้มีกี่ห้องคะก็จริงๆจะบอกว่าเทคนิคในการเรียนของเราที่เราให้สลับห้องสลับห้องบ่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ alert นะได้ตื่นเต้นกับการเรียนรู้การที่เปลี่ยนเพราะว่าในการเรียนออนไลน์เนี่ยมันต้องมีการตื่นตัวเพื่อที่เปิดโสตประสาทของเราในการเรียนนะคะเราเลยมีการให้ move ห้องอยู่บ่อยๆเนาะก็ยังไงพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันมาก่อนเวลาได้ก็ดีเนาะเราจะเริ่มอย่างเป็นทางการ 5:30 น.พยายามมาก่อนเวลานะคะ แอบอ่านคอมเมนต์อะไรนะทำไมเพอผมยาวจังพี่ดาน้อง ใช้อะไรเหรอผมน้องข้างหลังใช้ผมใช้แชมพูอะไรเหรอคะผมยาวมาก พออะไรนะสลับมาเจอนี่พี่ดานี่โคตรจะฮาค่ะดาราจีนชายคือแรงบันดาลใจเข้าไปหน้าเหมือนพี่ดาจังค่ะ ขอคำคมส่งท้ายหน่อยค่ะก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะขอส่งคำคมคำว่า มีด โอเคพองั้นขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เรามาเจอกันและใครที่ยังไม่ได้สแกน QR code เนาะเข้า Line Open Chat นะคะก็มากันได้นะคะมากันได้มาฝากทีมงานนะให้ทีมงานฝากแปะลิงก์ไว้เนาะแล้วก็เข้าไปเห็นไหมมีแต่คนบอกเฉียบเฉียบเฉียบถ้าถูกใจผลงานในการ entertain วันนี้นะคะก็เดี๋ยวตามมาได้พี่ดาวขออนุญาตฝากห้องแล้วกันนะ2 ทุ่มที่มีใน Clubhouse ห้องสวดมนต์ก่อนนอนจริงๆอะพี่โกรธลุงมากเลยนะการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีแต่ลุงทำไมต้องทำให้การสวดมนต์มันเสื่อมเสียนะคะ <laughs> ก็2 ทุ่มนะคะเดี๋ยวตามมาใน Clubhouse ได้ Follow MC Wonderda ได้นะคะชื่อตามในซูมเลย MC Wonderda นะคะทั้ง TikTok YouTube IG Twitter นะคะแล้วก็ Clubhouse นะคะยังไงก็ฝากในแฟนเพจ Facebook ก็มีนะ MC Wonderda อ๋อมีแต่คนบอกลั่นเด้อลั่นเด้ออ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมา entertain กันใหม่ joy ๆกันใหม่หวังว่าทุกคนจะเก็บความรู้ดีๆวันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปสอบรอสอบกันวันอาทิตย์นะอย่าลืมนะวันจันทร์เดี๋ยวเราก็จะประกาศผลกันเช่นเดิมนะคะขอบคุณนะผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังกันและเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเชื่อเชื่อเราเชื่อเชื่อเชื่อ你们再见บ๊ายบาย